ต่อไปค่ะเป็นงานวิจัยนะคะเป็นงานวิจัยประเภทสำรวจนะคะงานวิจัยแบบสำรวจ survey นะคะเป็นงานวิจัยที่เราต้องบอกว่าถ้าเราจะทำงานวิจัยด้านสำรวจนะคะ คือมันเป็นงานวิจัยที่ใช้ได้นะ ปัจจุบันณขณะที่เราทำวิจัยนะคะเช่นเราสำรวจนะผลการเลือกตั้งนะคะ1เดือนก่อนเกิดการเลือกตั้งนะคะพอ อีก3วันก่อนการเลือกตั้งงานวิจัยเนี่ย ผลลัพธ์มันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการวิจัยทางด้านสำรวจเนี่ยเรามักจะไม่นำมาใช้ในการวิจัย ทางวิทยานิพนธ์นะคะเพราะว่ามันอยู่ณขณะนั้นน่ะณขณะนั้นนะคะ แทนที่มันจะช่วยอ้างอิงไปยังอนาคตได้เนี่ยมันไม่ได้นะเพราะว่าเราศึกษาณขณะนั้นเท่านั้นเองค่ะ มาทักทายกันนิดนึงนะคะคุณสุดารัตน์บอกขอบคุณค่ะอาจารย์เหลืออีกหลายเซนติเมตรเลยค่ะ ต้องให้เกินก่อนนะ <laughs> ให้เกินความสูงก่อนนะ คุณโพนี่นะคะถามว่าอ่านเยอะแล้วมีวิธีจัดการจัดเก็บหรือจำได้อย่างไรคะว่าเรื่องนี้อ่านแล้วนะคะ ถ้าประเด็นนี้นะคะก็คือว่าครูหลินเนี่ยใช้ Good Note นะคะใน iPad Good Note เนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งโฟลเดอร์นะแบ่งโฟลเดอร์ได้แบ่งลิ้นชักได้นะคะคือใช้ใน iPad เนี่ยแหละค่ะ iPad เนี่ยแหละค่ะนะคะแล้วก็เก็บภาพได้นะคะคือต้องลองดูค่ะนะคะต้องลองดูว่าเราจะใช้ยังไงนะครูหลินก็ใช้ Good Note เป็นหลักในการเก็บข้อมูลต่างๆนะคะเดี๋ยวนี้ง่ายมากนะ Good Note ก็300 กว่าบาทนะคะแต่ว่ามัน คือมันแบบมันช่วยได้เยอะเลยอ่ะมันช่วยได้เยอะเลยอ่ะลองไปดูนะคะ ค่ะ